สวัสดีครับผม พีเพ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงข้อเสียนะครับของ iPad mini หก ที่ผมซื้อมาใช้งานจริง แล้วผมจะทำการรีวิวว่ามันเป็นไงบ้างครับในการใช้งานนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับผมจะพูดถึงว่าหน้าจอมันย้วยไหม คือหน้าจอทุกรุ่นครับผมลองที่ช็อปซื้อมาลองหน้าจอมันย้วยจริงครับ เวลาเราสไลด์นะครับแบบนี้ครับ มันจะเป็นขึ้นหน้าจอย้วยเป็นขึ้นแบบอย่างนี้ครับเป็นเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นคลื่นแบบว่าหยักๆครับผมนั่นแหละเราจะเห็นครับคล้ายๆเจลลี่ครับผมเป็นคลื่นนะครับ เวลาเราอ่านหนังสือครับผมหากตาสายตาเปล่ามนุษย์บางทีก็ยังเห็นนะครับแต่ถ้ากล้องจับเป็นแบบ frame rate สูงๆก็เห็นแน่นอนครับ รุ่นนี้อ่ะผมเช็คแล้วเห็นแน่นอนครับ ตัวมินิหกคือจอเยอะแน่นอนสองนะครับก็คือแบตเตอรี่ครับมันไม่ได้อึดเท่าที่ควรของมันนะครับ ก็ผมใช้งานบางวันผมใช้งานในการเล่นเกม มันก็ไม่ได้อึดมากมายของมันครับ แต่มันก็ตามสไตล์ iPad ครับ มันก็อึดของมันอยู่แล้ว แต่โดยรวมที่ผมใช้ Gen เก้า Gen เก้า อึดกว่าตัวนี้นะครับผมในการใช้งานนะ แล้วก็สามนะครับผม เรื่องนะครับ ผมเข้าแอปบางแอปพลิเคชันแล้วมันไม่เต็มจอ บางจอนะครับผม ผมเข้าเกมอย่างเงี้ย จอดำครับ มันยังเหลือพื้นที่สีดำเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่ Genshin Impact คืออัปเดตแล้วครับ คือเต็มจอดี แต่ อาร์ วี ดี ยังไม่อัปเดตนะครับ บางหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเกมครับ แอปพลิเคชันก็เหมือนกันครับผม ก็คือตอนนี้อ่ะครับ มันยังเป็นพื้นที่สีดำขอบล่างและขอบบนครับ ทำให้ผมหงุดหงิดตามากครับ แล้วก็หงุดหงิดตาจริงๆครับในการใช้งานอาจจะรออัปเดตในอนาคตนะครับ เรื่องที่สี่นะครับที่ผมเป็นปัญหาใหญ่ๆคือแอปพลิเคชันมันค้างครับ เวลาผมเล่น Facebook อยู่นะครับผม ผมจะกดย้อนกลับอย่างเงี้ยอยู่ๆมันก็ค้างไม่มีปุ่มย้อนกลับทำให้ผมต้องเคลียร์แอปก่อนครับ แล้วก็รีเครื่องใหม่ iPad ค่อยมากลับเป็นเหมือนเดิมครับ อันนี้คือซีเรียสมาก คือโมโหมาก คือแอปค้างบ่อยมาก คือไม่รู้ว่า Apple ทำมาได้ยังไง คือแอปมันค้างบ่อยจริง อันนี้ผมขอพูดในฐานะที่ผมใช้งานจริงครับ ผมไม่ได้อวยอะไร ผมจะพูดถึงข้อเสียมันก่อน แล้วข้อดีผมจะบอกทีหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ข้อเสียที่ผมเจอก็คือประมาณนี้แหละ คือหน้าจอมันย้วย แล้วก็แอปค้าง แล้วก็แอปไม่เตรียมจอ ก็ประมาณนี้แหละครับผม สี่เรื่องของผมก็เรื่องที่ห้าครับที่ผมจะฝากคือกล้องครับ ถ่ายที่มืดนี่น้อยเยอะมากครับในการใช้งานของผมนะ นี่แหละที่ผมเจอกับ iPad mini โดยรวมที่ผมใช้งานมาก็ประทับใจครับ แต่ข้อเสียที่ผมเจอมันก็บางทีก็หงุดหงิดครับในการใช้งาน เช่นแอปค้างเนี่ยหงุดหงิดจริง จริงครับแอปค้างแบบโมโหมาก เราจะย้อนกลับอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้ครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ